ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Skr Tv กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมเพิ่มเติมความน่ารักของคนดูนั่นเองนะครับวันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆหรือว่าการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับของเกม Hotel นะครับที่เข้ามานะครับผมก็มีห้องลับใหม่แล้วก็มีของนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีหัวหมีเจ้าปัญหาของเรานะครับได้เข้ามาอีกแล้วนะครับผมพี่ก็ยังไม่ได้เลยนะครับพี่ก็อยากได้มากๆเลยนะครับหัวหมีนะครับผมสำหรับพี่หายไปนานก็พี่ไปเดินป่าเดินเขาพี่ไปพักผ่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับไป stream เกมอ่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับผมในเดือนนี้นะครับผมเดี๋ยว เราไปดูห้องลับหรือว่า ของที่เข้ามานะครับว่ามันมีอะไรบ้างหรือว่ายังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคครับผมก็มีไอ้นี่หัวนะครับหัวเข้ามาใหม่นะครับผมแล้วก็ของนิดหน่อยๆนะครับก็อย่าลืมไปที่ลุนบล็อกกันได้เลยนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับผม โอเคครับผมก็เรามาที่ถนนนะครับผมต้องมาที่ถนนนะครับห้องลับใหม่เราอยู่ที่ถนนนะครับเราก็ต้องไปเนี่ยห้องที่มันมีลูกตาเนี่ย แล้วก็คลิกเข้าไปนะคลิกที่ประตูนะครับคลิกไปโอเคก็ใส่ไปเลยครับใส่ตามพี่เลยครับสี่แปดนะครับแปดเก้านะครับผมโอเค ก็จะได้นะครับผมโอเคครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับพี่จะรีวิวห้องให้ก็แล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมันก็เหมือนกับเอ่อคลับนะครับผมเป็นคลับอ่าแบบยุคอะไรเนี่ยเขาเรียกแบบมีเนี่ยตู้เพลงนะครับนี่เขาเรียกว่าตู้เพลงนะครับผมตู้เพลงสมัยโบราณนะครับผม แล้วก็มีแชมเปญไวน์อะไรเนี่ยแบบปกเอ้ยตกแต่งแบบสวยมากเลยนะครับก็มีที่อ่านั่งนะครับผมแล้วก็มีห้องน้ำสกปรกสกปรกด้วยนะครับผมไม่ได้กับสกปรกนะครับผมเป็นการจัดฉากที่สวยงามมากเลยนะครับสำหรับเกม Hotel นะครับผมที่มีห้องเข้ามาใหม่เมื่อก่อนมันมีห้องไว้สำหรับเต้นด้วยนะครับผมก็เกมได้เอาออกไปหลายปีแล้วล่ะสองปีได้แล้วมั้งโอเค แล้วมันนี่อ่ามันมีที่นั่งโอ้ยน่ารักมากเลยครับคู่รักคู่นี้ครับน่ารักจริงๆนะครับผมแต่งตัวก็เหมือนกันด้วยนะโอเคแต่กระโปรงออกมาแล้วอุ้ย เฮ้ยบาดตาบาดใจแล้วมีมนุษย์ต่างดาวนอนอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมครับหัวเขียวๆนะเมื่อกี้นะอืมมนุษย์ต่างดาว โอเคเปลี่ยนท่าทางได้เยอะนะครับผมก็โอ้ยมนุษย์ต่างดาว โอ้ my god โอเคเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าโอ้ที่รักจ๋าร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิงงเงงงงเงง โอเคครับผมก็มีที่ร้านค้านะครับมีของเข้ามาใหม่นิดนิดหน่อยหน่อยนั่นเองนะครับผมก็ของเก่านะเอามาขายนั่นแหละ ใครที่พลาดของเก่าหรือว่ายังไงก็มาซื้อกันได้นะครับก็มันมีแต่ของเก่านะครับผมของใหม่ก็มีนิดๆหน่อยๆครับแต่ลูกกระตาเนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับพี่แนะนำนะครับผมก่อนมันจะหมดเวลานะครับเป็นลูกกระตาที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับสวยมากเลยนะครับผม แล้วก็มีหน้าอะไรเหมือนจินนี่ใครอยากแต่งตัวเป็นเจ้าชายจินนี่อะไรนี่ก็ไปซื้อกันได้นะครับกิจกรรมนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูหนังอื่นดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็มาที่รูนบล็อกกันนะฮะก็มีผมมีเจ้าปัญหาของพี่นะครับเข้ามาแล้วก็มีหัวนี่เข้ามาใหม่นะครับสีชมพูนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มกันให้หมดเลยครับอ่าเดี๋ยวพี่จะทำให้มันเออมาเป็นอุ้ยได้ของใหม่แล้วจะทำให้เป็นสามสิบกล่องนะครับเมื่อกี้ยี่สิบเก้ากล่องเนาะเดี๋ยวพี่จะใช้เวลาในการปั่นนะครับผมปั่นกล่องนะครับผมโอเค ก็โอ้โหได้สองชิ้นเลยเหรอ โอ้โห แต่มันเป็นของซ้ำมาพี่ได้ไปแล้วนะ ค่อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ค่อยเอาไปรีไซเคิลนะครับกิจกรรมรีไซเคิลเดี๋ยวมันก็มาอีกนะครับผม ก็ช่วงนี้พี่จะกลับมาทำคลิปเต็มระบบแล้วนะครับผมก็รอติดบทติดตามได้เลยครับให้แกล้งคนด้วยให้ทำอะไรเดี๋ยวกลับไป stream เกมเหมือนเดิมนะรอ donate ได้เลยนะครับผม โอเค นะก็ดูดิอุ้ยได้ epic ด้วยนะเมื่อกี้น่ะโอเคครับผมของรักนะครับผ้าคลุมหน้านะครับสำหรับผู้หญิงเนาะผู้ชายส่วนมากพี่ก็ไม่จะใส่หรอกของพี่เยอะจริงแต่พี่จะใส่แต่งตัวแบบซ้ำๆอะไรเงี้ยเอ้ย ได้ปีกใหม่ด้วยเว้ยทุกคน โอ้โหปีกปีกใหม่ด้วยอ่ะปีกใหม่เลยอ่ะปีกเทพนิยายนะครับผมเข้ามานะครับผมก็อย่าลืมไปเอ่อสุ่ม loot box นะครับของแตกดีมากเลยครับแบบดีแม่งแม่งโคตรดีจริงๆเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่ก็ขอเวลาไปหากล่องแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็สิบกล่องแล้วก็พี่ก็มาเปิดเลยนะครับสิบกล่องโอ้โห นะโอ้ย ได้ได้โอ้ยได้ของดีทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนได้เดี๋ยวคุกกี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวคุกกี้ไปแจกน้องๆดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าคุกกี้มันจะเยอะมากเกินไปแล้วนะครับไม่รู้จะทำอะไรพันสามเนี่ยโอเค ก็นี่น่าได้ได้อะไรเนี่ยได้ได้ของดีทั้งนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มสามกล่องสุดท้ายนะครับจงมาซะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้ยทุกคน อุ้ยให้ตายเถอะมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วอู้ได้แล้วอะอืมโอเคครับผมพี่ก็ใส่เลยนะครับโอ้เทอลังการงานสร้างนะครับเป็นหัวหมีที่พี่ตามหามานานนะภารกิจสำเร็จแล้วนะทุกคน ไม่รู้จะทำอะไรกันดีนะภารกิจเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการตามหาหัวหมีของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมไปอ่า สุ่มของกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเพราะว่าของดีมากเลยนะครับซีซั่นนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปนะครับแล้วก็มันจะหมดแล้วนะเว้ยอ่าเฟอร์นิเจอร์นะครับเดี๋ยวมันเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็รีวิวการสุ่มเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับเพราะว่าของ กุสุ่มนะครับผมกล่องอะไรของเฟอร์นิเจอร์ของพี่เยอะมากเลยนะครับมี เอฟ ซี เข้ามาด้วยนะครับอ๋อสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับโอเค จัดสักหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยเอาไม่ใช่นะครับ ก็ดูละอืม ใจนะครับ ก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับก็อย่าลืมรักพี่เหมือนที่พี่รักน้องๆกันมานานๆนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ ห้าพัน sub ด้วยครับเดี๋ยวพี่ค่อยทำกิจกรรมดีๆให้กันแล้วกันนะครับพี่ไม่ลืมนะครับฉลอง ห้าพัน sub นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ขอให้มัน หนึ่งหมื่น sub ไวๆกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะจัดสักอัลบั้มก่อนครับก่อนที่เราจะจากกัน
Sekarang so ada pasangan baru.